พม่ายังคงตั้งค่ายใหญ่ล้อมเชียงใหม่ทั้งสี่มุม ทัพสยามสองสายเดินทางบรรจบครบกำลัง ตั้งค่ายโอบล้อมค่ายพม่าอีกชั้น ด้านในเมืองพระยากาวิละยังต่อต้านอย่างแข็งแรง ในกรุงเทพพระเจ้ากรุงสยามวิตกเรื่องพระประชวร โปรดให้กรมพระราชวังหลังขึ้นไปแทนบัญชาศึก เมื่อกรมพระราชวังหลังมาถึงได้สอบถามสถานการณ์จริง ทรงพบว่าพม่ากำลังเริ่มอ่อนแรง จึงสั่งว่ารุ่งขึ้นต้องกินข้าวเช้าในเมืองเชียงใหม่ให้ครบทุกทัพ เป็นคำสั่งที่มุ่งหมายจบศึกภายในวันเดียว สามยาม กองทัพสยามเปิดฉากโจมตีพร้อมกัน พระยากาวิละนำทัพในเมืองตีสวนออกมากระหนาบ การรบหนักหน่วงตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ทัพวังหน้าบุกค่ายพม่าแตกเป็นแห่งแรก แต่ทัพวังหลวงยังลังเล เพราะปืนพม่าหนานัก พระยาพิชัยโตตะโกนว่า ไล่ฟัน ไล่แทงเถิดแดกดอก แล้วพุ่งนำทัพเข้าตีแบบไม่ลังเล ทหารทั้งกองจึงฮึกเหิมตามไป ค่ายพม่าทั้งหมดแตกพ่ายในเช้าวันนั้น พม่าถอยหนีออกจากเชียงใหม่อย่างสิ้นรูปขบวน